ตรงนี้มีประวัติว่าเจ้าแม่สามมุขก็คือกระโดดจากหน้าผาเนี้ย ลงทะเลเพราะว่า ไม่สมหวังเรื่องความรักแต่ว่าในในตำนานนะบอกว่าถ้ามาไหว้เจ้าแม่แล้วจะสมหวังนะ คือถ้าเรามาไหว้ที่เก่าแล้วเราก็มาที่ใหม่ด้วยที่เนี่ยจะมีเทพหลายองค์มากแต่ข้างบนสูงสุดจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะนี่เราต้องมาไหว้เจ้าแม่เจ้าแม่สามมุข ก็คือพ่อแสนนะเขาเล่นว่าวแล้วว่าวเนี้ยได้ลอยมาตกตรงที่หน้าผานี้แล้วแม่มุกอ่ะเหมือนเก็บได้เมื่อกี้เราไปแม่มุกมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้พ่อแสนเพื่อถวายว่าวกันนะคะมันเป็นจุดกำเนิด ตั้งต้นของความรักพ่อแสนแม่มุกพี่แหม่มก็เลยเอาว่าวเนี่ยมาถวายเจ้าพ่อแสนก็เหมือนพ่อแสนเจอแม่มุกอะแหละเหมือนเราเขาเรียกคู่รักเจอกันไหมเอารายการ Mutammam แล้วกันเนาะอยากสมหวังเรื่องความรักพี่แหม่มแนะนำนะคะซื้อว่าวจากศาลเจ้าแม่สามมุขเก่าแล้วก็นำมาถวายเจ้าพ่อแสนพี่แหม่มเชื่อว่าคนนั้นจะสมหวังเรื่องความรักค่ะ ลูกขออนุญาตนำว่าวเนี้ยไปถวายพ่อแสนนะคะแม่มุกแล้วมาขอพรแม่มุกกับพ่อแสนสมหวังเรื่องความรักนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าแม่สามมุขเก่านะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้เจ้าแม่สามมุขกันตรงนี้มีประวัติว่าเจ้าแม่สามมุขก็คือกระโดดจากหน้าผาเนี้ย ลงทะเลเพราะว่า ไม่สมหวังเรื่องความรักแต่ว่าในในตำนานนะบอกว่าถ้ามาไหว้เจ้าแม่แล้วจะสมหวังนะเพราะว่าเจ้าแม่ก็จะให้เพราะว่าเจ้าแม่ไม่สมหวังใช่ไหมมาไหว้ก็จะสมหวังเจ้าแม่ก็จะให้พรสมหวังกับคนที่มาไหว้เรื่องความรักนะคะ
ถ้าจะมาที่ศาลเก่านี้ต้องมายังไงครับพี่แหม่มครับอยู่บริเวณไหนครับ
ก็คืออยู่ตรงที่ใกล้ๆกับป้ายเขาสามมุขที่เป็นจุดชมวิวตอนนี้กำลังสร้างใหม่นะคะคือที่จอดรถแล้วก็จุดชมวิวใหม่ด้วยตรงโค้งเลยค่ะอยู่ตรงโค้งพอดีเลย เขาจะมีประวัติตำนานเจ้าแม่สามมุขคือเจ้าแม่สามมุขอ่ะเขาก็จะไม่สมหวังเรื่องความรักเขาก็คือมีแฟน ตอนยุคของเขาเนาะชื่อพ่อแสน พ่อแสนแม่มุก คือไม่สมหวังเรื่องความรักเพราะว่าเหมือนกับว่าพ่อแสนอ่ะเขาพ่อแม่เขาอ่ะ จะให้แต่งงานกับผู้หญิงคนนึง แต่ว่าเขารักกับ แม่มุก ทีนี้แม่มุกก็เขาเคยสัญญากันไว้แหละว่าแบบ เขาก็เหมือนมีแหวนอะแทนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายพ่อแสนเขาก็แบบไปขัดขัดพ่อแม่ไม่ได้เขาก็ไปแต่งงานกับผู้ผู้หญิงคนนึง แม่มุกเขารู้ใช่ไหมเขาก็เลยแบบเหมือนกับเสียใจ เขาก็เลยมากระโดดหน้าผาที่นี่อันนี้พี่แหม่มเล่าย่อๆนะจริงๆก็คือจะมีรายละเอียดอยู่เยอะอยู่แล้วก็เขามีเรื่องว่าวด้วยนะเหมือนเขา ตำนานเหมือนเขียนว่าว
เห็นว่า
เขียน
ที่เอ่อว่าวแล้วมาตกแล้วเขาก็มาพบเจอกันเป็นความรัก
อ๋อตั้งแต่แรกอันนี้รู้มากกว่าพี่
ใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะคะ ไปไหว้เจ้าแม่สามมุขด้วยกันนะคะ นี่ เป็นแบบรูปปั้นองค์จำลองเจ้าแม่สามมุขเก่านะคะ เดี๋ยวเราไหว้เจ้าแม่สามมุขด้วยกัน ถวายไข่มุกพ่อแม่นะ เราเข้าไปข้างในแล้วเขาก็จะมีให้เราอะแปะทองพระ ขอให้หนูอะ พูดจาเจรจากับใครก็ขอให้สำเร็จ มือนี่ก็จิบหยิบจับทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ สำเร็จร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา จริงๆก็คือเขาที่พี่เคยอ่านอะคนที่เขาเดินเรือ เขาก็จะมาไหว้ที่นี่นะเพราะว่า เกี่ยวกับน้ำเนาะที่เขาเดินเรือออกทะเลอะไรเงี้ยหาปลาหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับเรือที่พี่เคยอ่านนะนะเขาจะมาไหว้ที่นี่เพื่อขอพรให้แบบก็หมายว่าการเดินทางให้ราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยให้ปลอดภัยเนี่ยธุรกิจเกี่ยวกับกับเรือเลยอะที่พี่เห็นเขาจะมาไหว้ขอพรที่นี่กัน ส่วนตัวพี่แหม่มอะอาจารย์คนแรกอะเคยบอกว่าพี่อะ เหมือนเขาไม่รู้ว่าเขาเห็นพี่แล้วเขาอยากพาพี่มาไหว้ที่นี่ อ่าพี่ก็เลยคิดว่าอาจจะแบบว่า ท่านอาจจะเหมือนอาจารย์จะมีสื่อมีเซนส์อะไรก็ได้เนอะอะไรอย่างเงี้ยก็มาไหว้ขอพรอะไรอย่างงี้อืมประมาณนั้นค่ะ ก็คือพ่อแสนนะเขาเล่นว่าวแล้วว่าวเนี้ยได้ลอยมาตกตรงที่หน้าผานี้แล้วแม่มุกอ่ะเหมือนเก็บได้พ่อแสนเนี่ยเขาตามหาว่าวของเขาที่ตกก็เลยมาเจอแม่มุกกลายเป็นความรักพ่อแสนน่าจะเจอแล้วปิ๊งเลยนะพี่ว่านะ อ่าพี่แนะนำให้มาซื้อว่าวที่ศาลเจ้าแม่สามมุกเก่านะคะเรามาไหว้เจ้าแม่สามมุกที่นี่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปไหว้พ่อแสนด้วยนะคะอยู่ตรงที่เขาบอกว่าบางแสนสายสาม ลูกขออนุญาตนำว่าวเนี้ยไปถวายพ่อแสนนะคะแม่มุกแล้วมาขอพรแม่มุกกับพ่อแสนสมหวังเรื่องความรักนะคะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณหาดบางแสนนะคะเมื่อกี้เราไปแม่มุกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหว้พ่อแสนเพื่อถวายว่าวกันนะคะ คึกคักดีค่ะคึกคักดีค่ะ โอเค พี่อ่ะมาไหว้ตั้งแต่ศาลเก่าซึ่งเป็นเล็กๆแต่ตอนนี้ก็คือเขาตั้งศาลใหม่แล้วคนที่มาเที่ยวก็อาจจะแบบไม่ได้สนใจเนาะขับรถผ่านไปผ่านมา ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งถ้ามาเที่ยวบางแสนนะคะมาไหว้เจ้าพ่อแสนได้นะคะวันที่พี่แหม่มเอาว่าวมาถวายพ่อแสนนะก็คือมันเป็นจุดกำเนิด ตั้งต้นของความรักพ่อแสนแม่มุก ซึ่งพ่อแสนทำว่าวตกและแม่มุกเก็บได้ แล้วพ่อแสนตามตามไปจนเจอว่าวก็คือได้เจอกับแม่มุก วันเนี้ยพี่แหม่มก็เลยเอาว่าวเนี่ยมาถวายเจ้าพ่อแสน ก็เหมือนพ่อแสนเจอแม่มุกอะแหละ ก็เนี่ยเดี๋ยวพี่แหม่มเอามาถวายก็เท่ากับ เหมือนเราเขาเรียกคู่รักเจอกันไหม อ่ะแล้วฉันจะเจอใครอ่ะ <laughs> ปกติอ่ะคนจะเอาแต่ไก่มาถวายใช่ไหมคะ เนี่ยเต็มเลยไก่ เอารายการ Mutammam แล้วกันเนาะอยากสมหวังเรื่องความรักพี่แหม่มแนะนำนะคะ ซื้อว่าวจากศาลเจ้าแม่สามมุกเก่า แล้วก็นำมาถวายเจ้าพ่อแสน พี่แหม่มเชื่อว่าคนนั้นจะสมหวังเรื่องความรักค่ะ ว่าวเนี้ยบูชามาจากที่ศาลเจ้าแม่สามมุกเก่านะคะพ่อแสนก็นำมาให้พ่อแสนแล้วก็เหมือนที่แม่มุกเขาเจอว่าวที่พ่อแสนทำตก แล้ว แม่มุก ก็เลยได้เจอพ่อแสนความรักก็เลยเริ่มขึ้นค่ะ ตอนนี้เราจะขึ้นไปที่ศาลเจ้าแม่สามมุกใหม่นะคะ ที่เนี่ยจะมีเทพหลายองค์มาก แต่ข้างบนสูงสุดจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ คือถ้าเรามาไหว้ที่เก่าแล้วเราก็มาที่ใหม่ด้วย เดี๋ยวเราไปไหว้กันค่ะ มาที่นี่ก็คือว่ามีเขามีทุกอย่างพร้อมนะคะ มีธูปมีเทียนชุดละสี่สิบบาท จะถวาย สร้อยด้วย ก็เส้นหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็เป็นอะไรที่เป็นผู้หญิงเนาะ เราก็สีชมพูค่ะไป นี่ เดี๋ยวเราจะจุดธูปไหว้นะคะ ก็คือไหว้เทพเทพฟ้าดิน ตรงนี้ สาม ตรงนี้เก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่ง
ก็รวมเป็น
สิบสี่ เลขสวย อันนี้เราไหว้เทพพระเจ้าเทวดาฟ้าดินก่อน ถ้าเป็นตามหลักของศาลเจ้าจีนนะต้องทำอย่างนี้ นี่เราต้องมาไหว้เจ้าแม่ เจ้าแม่สามมุก เดี๋ยวเราจะถวายสร้อยไข่มุกกับเจ้าแม่สามมุกองค์ดั้งเดิมนะคะ ซึ่งมาจากประเทศจีนค่ะ องค์นี้ค่ะ องค์เล็กๆ คือพี่แหม่มเป็นคนชอบสีแสงแบบเนี้ย คือมันสวยอะเนาะ สีแดงสีเหลืองแล้วประดับวิบวิบวับความรู้สึกของพี่คือพี่ชอบไง แล้วมันทำให้รู้สึกแบบใจเราฟูอะมันเหมือนแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปก็สวย แล้วเหมือนมาไหว้พระแม่เหมือนพระแม่ก็ให้พรเราพี่แหม่มชอบมาก อ่ะ
รวดเร็วมาก เลขที่ออกคือ
ยี่สิบหก เขาเรียกว่าเป็นเลขของความร่ำรวย อันเนี้ยยี่สิบหกอ่ะจริงๆนะ ทำไมทำไมเดี๋ยวนี้เคาะแป๊บเดียวร่วงเนี่ย ยังไม่ทันทำอะไรเลย เราจะขึ้นมาไหว้องค์เทพ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สำคัญนะคะ องค์ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นผู้ก่อตั้งศาลตรงนี้ขึ้นมา ท่านเป็นนักพจน์เชื้อสายจีนนะคะ แล้วเป็นผู้ที่นำองค์พระแม่สามมุขที่เป็นองค์ดั้งเดิมมาที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสักการะพระแม่กวนอิมข้างบนสูงสุดนะคะ เป็นองค์ที่อยู่ด้านบนแล้วก็มองไปยังทะเล โอเคค่ะ ลุยค่ะลุย แต่ตอนนี้พี่พี่เริ่มเริ่มหมดแรง เริ่มเพลีย เพลียแดดด้วย โห เราเริ่มเห็นทะเลแล้วนะ เพราะว่าน้ำทะเลเริ่มมา เมื่อกี้น้ำแห้งใช่ป่ะ เห็นว่าวเต็มเลยอ่ะ อันนี้ว่าวแบบตัวใหญ่ๆงั้นเลยนะ ว่าวว่าวเหมือนเป็นตัวนกฮูกเหรอ ไม่ใช่
มังกรมังกร
มังกร อ๋อ เป็นนกฮูก ลูกตาฉันไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดไฮไลท์ของสถานที่แห่งนี้แล้วนะคะ เป็นองค์พระแม่กวนอิมค่ะ ซึ่งท่านน่ะมองหันหน้าไปทางทะเลนะคะ เป็นจุดไฮไลท์และฮวงจุ้ยที่ดีมากๆค่ะ เราจะไหว้ขอพรพระแม่กวนอิมกันนะคะ สวดพระคาถาบูชาพระแม่กวนอิมแล้วเราก็มีสั่นกระดิ่งเจ้าแม่รุ่งเรืองก้าวหน้าด้วย เดี๋ยวเราพี่แหม่มก็ขออธิษฐาน สวดพระคาถาแป๊บหนึ่งนะ นะโมกวงซีอิมพอสัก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  สั่นกระดิ่งเจ้าแม่รุ่งเรืองก้าวหน้า โอเค สำเร็จค่ะ โอเค พ่อแม่สวยอะองค์เนี้ย ดูสิเท้าพ่อแม่อะเป็นเล็บสีชมพูเลย สวยจัง
ทำไมพี่แหม่มถึงแบบว่าศรัทธาหรือในตัวองค์แม่กวนอิมอะ
ก็พี่เคยฝันถึงท่านไง ที่พี่สวดบทพระคาถาท่านน่ะ คือสวดแบบทุกคืนน่ะ เป็นเวลาสามเดือนติดแล้วพ่อแม่มาเข้าฝันไง แล้วพ่อแม่ก็คือมาในรูปของแบบเนี้ยแหละ องค์แบบเนี้ยแต่คืออยู่สูงสูงเลยแล้วเราอ่ะ จะสัมผัสได้ว่าคือขนลุก แล้วก็รู้เป็นพระแม่ ไม่นานนะพระแม่ท่านก็สื่อว่าแบบเดี๋ยว คือท่านให้ แล้วหลังจากนั้นพี่ก็เลยศรัทธามาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็เป็นองค์แรกที่ พี่ฝันถึง ก่อนก่อนฝันถึงปู่พญาคราชอีก พี่ฝันถึงพระแม่กวนอิมก่อน อืมแล้วก็มีพระองค์หนึ่งเคยทักว่า ถ้าจะอยากจะแบบขอพรแล้วแบบ เหมือนอยากได้อย่างธุรกิจใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ให้ขอพรพระแม่กวนอิมที่อยู่ ท่านต้องมองหันหน้าแม่น้ำแบบเนี้ย แล้วท่านจะประทานพรให้พี่ก็เลยเลือกมาที่เขาสามมุขนี่แหละคือ คือจุดตั้งต้นของพี่เลยที่ทำไมพี่ถึงศรัทธาพระแม่กวนอิม อืมอันนี้เรื่องจริง เมื่อสักครู่นี้ได้ยินประกาศว่ามีให้ร่วมบุญอะไรคะประจำปี
ครับผมอันนี้เป็นงานประจำปีครับเป็นงานแจกทานคนยากไร้หรือว่าภาษาจีนเรียกว่าซิโกครับ
ค่ะ
อ่าเป็นงานเทกระจาดทิ้งกระจาดครับผมื
อ ม
หนึ่งปีที่มีแค่ครั้งเดียวครับแล้วก็มันจะมีข้าวสารอาหารแห้งอย่างเงี้ยครับน้ำดื่มหมวกรองเท้าอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็คือคนที่มาเที่ยวมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก็คือร่วมบุญได้ทุกคน
ใช่ครับใช่ครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบสี่กันยา
โอเค โอเคค่ะ
อ่า
งานเทกระจาดคืองานอะไรคะ
อ๋อจริงๆก็คือเป็นงานที่ว่าเป็นงานที่จะแจกทานให้กับผู้ยากไร้โดยตรงเลยครับ
อ๋อ
อ่าเพื่อในความเชื่อก็คือการแจกทานเนี่ยเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับครับ
อืม ค่ะ
อ่าเพราะว่าเราจะมีทั้งกิมซัวหรือว่าภูเขาภูเขาเงินภูเขาทอง
อ่า
เขาภาษาจีนว่ากิมซัวหยิงซัวครับภูเขาเงินภูเขาทอง
อืม อ
อันนี้ด้านืในก็จะจัดข้าวของเครื่องใช้อาจจะเหมือนแบบกงเต้กับแบงกงเต้ครับจะมีก้อนทองก้อนเงินแล้วก็มีรองเท้ามีเสื้อผ้าอันนี้สำหรับอุทิศให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับอ่า
ม ค่ะ อืม อ๋อ โอเค เราจะทำบุญอะไรก็ได้จะข้าวสารก็ได้หรือว่าเป็นรองเท้าอะไรก็คือที่นี่ก็กำหนดไว้แล้ว
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับอย่างนี้คือว่า
อ่าโอเค
จะเป็นชุดเป็นเซตหรือว่าเป็นอย่างๆหรือตามกำลังศรัทธาอย่างนี้ก็ได้ครับ
อืม อืม อ่าโอเคค่ะ
ครับผม
ก็ใครมาเที่ยวก็ขอให้มาร่วมบุญกันเยอะๆนะคะ
ครับผมเรียนเชิญครับ อ่าวันแจกจริงคือสิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับอ่าแต่ว่าร่วมทำบุญร่วมทำบุญคือร่วมได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิบสี่กันยาครับ
แต่ก็ มาก่อน อ่าโอเคก็ยังมีเวลาอีกเยอะหลายเดือนนะให้มาร่วมบุญกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ